เนี่ยถึงได้หันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพของตัวเองมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวไป Happy Birthday ย้อนหลังเขากันก่อนค่ะ
สุขใจไม่มีใครเกินเลยล่ะค่ะ นักร้องหนุ่มนนทนนท์ที่จัดงานฉลองวันเกิดย้อนหลังอายุครบ 20 ปี ร่วมกับแฟนคลับนับร้อยคนไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยมีกิจกรรมเรียกรอยยิ้มทั้งเล่นเกมร้องเพลง และประมูลของส่วนตัว ซึ่งได้ยอดเงินจำนวน 235,000 บาท มอบให้กับผู้ป่วยโรคเอดส์ที่รักษาตัวที่วัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรี โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และที่ทำเอาหนุ่มนนท์ยิ้มได้กว้างมากขึ้นนะคะ ก็เห็นจะเป็นเค้กที่ครอบครัวยกมาเซอร์ไพรส์นั่นเองค่ะ หนุ่มนนท์ยังเผยอีกว่าที่ผ่านมาทำงานหนักกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน จนสุขภาพเริ่มย่ำแย่ ป่วยง่ายเป็นหวัดเรื้อรัง รวมถึงเคยป่วยหนักถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือด ตอนนี้จึงตระหนักเรื่องสุขภาพตัวเองมากยิ่งขึ้น โดยพยายามดูแลร่างกายและบริหารจัดการเรื่องงานไม่ให้หนักจนเกินไปค่ะ
ป่วยบ่อยมากแล้วหลังๆ แล้วก็เริ่มพอเราเริ่มทำงานหนักๆขึ้นนะครับ เริ่มรับงานมากขึ้นกว้างขึ้น ก็ยิ่งบ่อยลง ยิ่งบ่อยแล้วก็ยิ่งหนักขึ้นด้วย ซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราประมาทไม่ได้แล้วนะแล้วยิ่งเราเข้า 20อะการดูแลตัวเองต้องมากขึ้นเนี่ยพ่อแม่ ก็ดูแลระดับหนึ่งแต่ว่าหลักๆ ก็คือต้องเราเอง
ส่วนที่มีคนนำภาพใบหน้าสมัยเพิ่งเข้าวงการ มาเปรียบเทียบกับปัจจุบันว่ามาไกลมาก เจ้าตัวก็ยืนยัน 100%ว่าไม่เคยพึ่งหมอตกแต่งใบหน้า เพียงแต่ดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ
ก่อนจะไปพักเบรกกันนะฮะ